มาห้ามจับห้ามจับอยู่พี่น้องเนาะตอนนี้ก็
อืม
เป็นบ่อโอ้โหพี่น้องเอ้ยผู้ บ่อเรียบร้อย ลงเรียบร้อยเนาะ ป่าติโตเลิกแท้นี่เนาะ ระวังเลยล่ะตกเลยเจ้าอย่าเข้าใกล้ละ มาพี่มาพี่ ยางพี่เจ้านะ
เลิกเติบ
เฮ้ยมันตกเด้อโอ้ยยากได้ขึ้นบ่ได้เด้
ไอ
พอขุดแล้วก็ลงเรียบร้อย
ย่อลง มันไม่ถิ่มลงเลยไม่จัก
เดี๋ยวแต่ มือจะมาถมเลยล่ะ
หืม
จะมาขอดลงเด้อ ขอดไว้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 ลงเด้อ
<laughs>
<laughs> เป็นนี่ได้ดีใจบ่
โดย
อ๋อดีใจส่ำใด
ร้อยเปอร์เซ็นต์
ร้อยเปอร์เซ็นต์
โดย
ร้อยเปอร์เซ็นต์นี่หลายส่ำใดร้อยเปอร์เซ็นต์นี่
หืม
หลายหลายกว่าหนึ่งพันอยู่บ่
หึน้อยกว่าหนึ่งพัน
น้อยน้อยกว่าหนึ่งพัน
โดย
เอาคือว่าน้อยกว่า
ก็น้อยกว่าหนึ่งพัน
เออ
ของหนึ่งพัน มันก็ถือว่า เจ็ดสิบร้อย
โอ้แม่นบ่เจ็ดสิบร้อย
โดย
บ่แม่นเก้าสิบร้อยบ่
บ่แม่น
บ่แม่น
หนึ่ง
อ๋อ โอ้ลองเลยโอ้ ฮ่าเด้อ โอ้หักแล้วหักแล้วโอ้ เออคือว่าแล้วมันอันนั้นน้องเตี้ยเนาะมันขี้ฝุ่นเนาะ
โดย
อืม อ้าวพี่น้องเนาะตอนนี้ก็อยู่ที่ อ่าหน้าบ้านเพื่อนซานของน้องเตี้ยเด้อพี่น้องเนาะ อ่าโตพี่น้องเอ้ยโอ้ปึบปับมาตอนนี้ก็อ่ารูปภาพอ่า กราบสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิร์ดสุขุสู่คนพี่น้องเนาะมาพบมาพ้อกับบ่าวซาลีอุทุมพรอีกคือเก่าพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ก็มากับอ่านางเอกน้อยเฮาคือเก่าเด้อพี่น้องเอ้ยเนาะ
<laughs> สบายดี
สบายดีอีหล่าเนาะน้องเตี้ยพี่น้องเอ้ย
<laughs>
พอดีว่ารับจากน้องเตี้ยมา อ่าเบิ่งเฮือนเนาะเบิ่งเฮือนงามพี่น้องเอ้ยว่าอ่าปูนเมื่อวานนี้มันหายแล้วบ่เนาะหรือว่าจังใดพี่น้องเอ้ยปะ
โดย
น้องเตี้ยเฮาเข้าไปเบิ่งปูนพี่น้องเอ้ย มาครับน้องเตี้ยพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็ได้เนาะ อ้าวโธ่มื้อนี้ใส่สุดงามแท้มื้อนี้เนาะ
อืม
มื้อนี้วันพระบ่อีหล่าคือใส่สุดงามมื้อนี้
บ่
จังบ่แม่นวันพระเด้ออีหล่าเอ้ยมื้อนี้
บ่แม่น
หึ
บ่แม่น
วันพัดได้ไหมวัน <laughs> วันพระ
<laughs> วันผัด
วันพระพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็ได้เนาะวันพระใหญ่
อ่า
ก็เป็นศีลลับเนาะ
บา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 
แต่ว่าทำไมศีลเพ่งพี่น้องเธอคือศีลเพ่งนี่
อี เบิกคุมยังน่ะนะ
อ่าประมาณวันที่สามสิบพี่น้องเอ้ย
บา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 
ตามมาดูปูนหน่อยอีหล่ะน้องเตี้ย น้องเตี้ย
ฮะ
มาดูปูนกันก่อนนี่ปูนจักชอบบานนี่
ปุนหาสอบ
เออมานับมึงดูเดี๋ยวจักชอบนี่
เดี๋ยวชี้
เอ้ามันหายไปใช้ปูนนะ
มันเด้
ฮะ
มันอยู่นั่นน่ะ
เอ้าอยู่หันบ่
เลย
เขาจะคือฮู้ว่าอยู่หัน
ฮะ
จะคือฮู้ว่าอยู่หัน
ได้กระสอบมัน
เออมีคนมาลากปูนจะบ่
บ่แม่น
ปูอ๋อตัวลองนี่ล่ะตกเลย พี่น้องเอ้ยผู้
โอ้
ผู้ดีว่า ทางสร้างเนาะหรือว่าทางอ้ายสร้างรถเพิ่นได้อ่าพา อ่าทีมงานเพิ่นได้เข้ามาเฮ็ดพี่น้องเอ้ยเนาะทางห้องน้ำทางน้องเตี้ยพี่น้องเอ้ย
ตาเพิ่ง
มาเมื่อวานนี่ก็อ่าพอดีว่าเพิ่นเขียนว่าห้ามจับห้ามจับอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะตอนนี้ก็
ปาชาลี นี่
เป็นบ่อโอ้โห พี่น้องเอ้ยผู้ บ่อเรียบร้อยลงเรียบร้อยเนาะ ป่าติโตเลิกแท้นี่เนาะ ระวังเลยล่ะตกเด้อเจ้าอย่าเข้าใกล้ล่ะ มาพี่มาพี่ นางพี่เจ้านะ
เติบ
เฮ้ยมันตกเด้อโอ้ยยากได้ขึ้นบ่ได้เด้ อ๋อพี่น้องเอ้ยผู้
เลย
โอ้ เนาะ
เจ้ากลุ่ม
สำคัญตรงที่ไหน
โต โอ้ no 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 ตัวจะนัก
บ่มาเลยล่ะบ่มาเด้อ บ่เฮ็ดบ่เฮ็ดเจ้าอย่าเฮ็ดสิตกฮะไปไปคุยกันอบรมกันพุ่นไป จะตกแล้ว
มันคือมีนูน
อืมเดี๋ยวสิตก
มีนูนอ่ะ
อ๋อพอดีว่าทั้งอ้ายเพิ่นก็ได้ขุด อ่าไปที่เรียบร้อยเนาะมื้อนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ
บอกยังไง
พอขุดแล้วก็ลงเรียบร้อย
ย่อลง มันไม่ถิ่มลงเลยไม่จัก
เดี๋ยวแต่ มื้ออื่นจะมาถมเลยล่ะ
หืม
จะมาขอดลงเด้อ ขอดไว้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 ลงเด้อ
<laughs>
<laughs> เป็นนี่ได้ดีใจบ่
เลย
อ๋อดีใจส่ำใด
ร้อยเปอร์เซ็นต์
ร้อยเปอร์เซ็นต์
เลย
ร้อยเปอร์เซ็นต์นี่หลายส่ำใดร้อยเปอร์เซ็นต์นี่
หืม
หลายหลายกว่า หนึ่งพัน อยู่บ่
หืมน้อยกว่าหนึ่งพัน
น้อยน้อยกว่า หนึ่งพัน
เลย
เอาคือว่าน้อยกว่า
ก็น้อยกว่าหนึ่งพัน
เออ
ของหนึ่งพัน มันก็ถือว่า เจ็ดสิบร้อย
โอ้แม่นบ่เจ็ดสิบร้อย
เลย
บ่แม่นเก้าสิบร้อยบ่
บ่แม่น
บ่แม่น
หนึ่งพันก็ซ้ำคือเงินนี่แหละ
เออ เอาๆเนาะ หลายกว่า หนึ่งพัน
เลย <laughs>
<laughs> หลายกว่าหนึ่งร้อยเนาะ
เลย
จะไปจะพาเหยียบเลยล่ะคำท่านได้แห้งบ่จักกว่าเนาะเดี๋ยวทางบ่าวเบิ่งก่อนเด้อ
นี่
เออมันทันได้แห้งอีหล่ะ
ยังบ่เห็นค่ะ
ยังทันได้แห้งเนาะ อ๋อตัว
อือ
คักแล้วคักแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะทั้งงานห้องน้ำน้องเตี้ยพี่น้องเอ้ย พอดีว่า เอาเพิ่นเอาดินมาใส่อีหล่ะขึ้นมาใส่เนาะ
หืม
ดินนี่บ่
ก็ดินนั่นนี่แหละ
แม่นบ่
เลย
ที่ทางอ้ายเพิ่นขุดขึ้นมานี่เนาะ
นี่มื้ออื่นนะจะเนี่ยเอาเจ้าหยัดลงนั่นนี่กระทม
หือสิถมบ้าวบ่
เลย
เฮ้ยเพิ่นสิถมบ้าวเนาะ
<laughs>
ถมบ้าวตรงนี้ก็มีคนมาหาแล้ว <laughs>
บ่เห็นเลย
เออ เพิ่นสิบ่ลงนะบ่ถมเด้อ
นี่
เออบ่ถมก็อย่าบ้าวนะ
มันลงบ่ได้ดอกลงได้แต่ในหู
ถมแดนบ่ท่วมก็พอ อืมเนาะคักแล้วน้องเตี้ย ห้องน้ำแล้วทั้งห้องทั้งเฮือนน้องเตี้ยมีอันเป็นทางนั่นน้ำอยู่บ่ บ่ทันได้มีบ่
ยัง
อันนั้นของไผจ้ะน้องเตี้ยน่ะ
ของไอเตี้ย
เออแต่ว่าของน้องเตี้ยทันได้มี
โดย ของนุ
อ๋อเหลือแต่อ่าถ้าว่ามีห้องน้ำแล้วก็ยังอ่าเรื่องน้ำเนาะ
โดย
น้ำนี่ทันได้มี
โดยดังน้ำ อันเราได้ยินพระอาจารย์เราเว้าอยู่
อืม
เราเว้าว่า เฮ็ดเครื่องเฮือนแล้วมาขึ้นแล้วสิเฮ็ด แล้วสิเจาะน้ำ
อืมโดยโดยโดย น้องเตี้ยได้ลมทั้งอันพระอาจารย์แล้วบ่
บ่เพิ่นบอกตั้งแต่ก่อนพู้น
บอกแต่ก่อนพู้น
ตั้งแต่เฮือนยังบ่แล้ว
ตั้งแต่เฮือนทันได้แล้ว
โดย
อืม
ตั้งแต่เฮือนยังได้ กำลังเฮ็ดแล้วนะ
อืม
ก็ยังบ่ได้ทาสี
ทันได้ทาสี
โดยตัวเฮ็ดแล้วแล้วแต่ยังบ่ได้ทาสี
อืม โดยโดยโดยพี่น้องเอ้ย อ๋อโตไวเนาะ
โดย
ครั้งแรกครั้งแรกทางห้องน้ำน้องเตี้ยบัดนี้ เออ เสาก็ยังอยู่สองเสาพี่น้องเอ้ยเนาะ ใส่สี่ใส่สองเสา เสาอ่าสองสามเมตรกับสองเมตรห้าสิบพี่น้องเอ้ย อ่าตัวนี้เป็นสองเมตรห้าสิบเนาะเสาตัวนั้นเป็นสามเมตร
ตัวน่ะสองเมตรห้าสิบ สามเมตรสองเมตรห้าสิบ
แม่น พอดีว่าเอาสิเอาเทิบอ่าลงมาจั่งซี้เลยพี่น้องเอ้ยเนาะ
ตัวนี้ก็ วาซาลีตัวนี้ก็สองเมตรห้าสิบ
แม่นบ่น้องเตี้ย
โดยสองเมตรห้าสิบแต่ว่ามันใหญ่
เสาเสาเรือนเจ้านี่ได้
โดยแต่ว่ามันใหญ่
อ๋อ
สองเมตรห้าสิบ
โดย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 
คือกันกับตัวนี้เพราะว่ามันซ้ำกัน ซ้ำกันแต่ว่าตัวนี้ใหญ่ตัวนั้นน้อย
อ๋อ โดย
เสาตัวนี้แหละแถวเสาสุดท้าย
ตัวนี้บ่
โดย
อืม
เสาที่หนึ่งเสาตัวนั้น ตัวนั้น
โดยโดย
คันได เสาที่หนึ่งตัวนั้น
อืม
เสาที่สอง ที่สามที่สี่ที่ห้าที่หกที่เจ็ดที่แปดที่เก้า ที่สิบ
อืม
สิบเอ็ดสิบสอง
โดย
ตัวสุดท้ายตัวนี้
อืม หาแล้วหาแล้วเนาะทางน้องเตี้ยพี่น้องเอ้ย ปาดโตเนาะ มื้อนี้เจ้าว่าทางอ้ายเพิ่นสิเข้ามาเฮ็ดอีกบ่เนาะ เจ้ารู้บ่มีตู้เจ้าได้บอกบ่
บ่บ่ได้บอก
เออแต่ว่ามื้อนี้เจ้าได้มาอยู่บ่
บ่ได้มา
บ่ได้มาบ่
หากะมา
หากะมาตอนนำบ่าวนี่บ่
โดย
อ๋อแต่ว่ามีตู้เจ้ามาอยู่บ่มื้อเช้านี่
มา
อ๋อมาเบิ่งนำอ้ายเพิ่นอยู่เนาะ
โดย
อืม ใกล้แล้วใกล้แล้วพี่น้องเนาะเดี๋ยวแต่เอาฝามาปิดไว้นี่ก็อ่าถมท่อ
โดยถม
ถมท่อหากเรื่องถมนี่เพิ่นทันได้ถมดอกเนาะน้องเตี้ย
โดย
เพิ่นน่าสิขุดอ่า อันท่อเดินมานี่ก่อนเนาะ
โดย
เดินท่อก่อนเพิ่นจั่งสิถมจักแหละ
บ่อะไร
ฮะ
เอาท่อใส่ทั้งเทิง
แม่นบ่
โดย
ท่อขึ้นเทิงเลยติ
ท่อใส่ทั้งเทิง ต่อมันหนีเลย
เออจะได้บ่าวก็บ่จักเนาะบ่าว
ได้ต่อลงหูดิ
อืมบ่าวก็บ่เคยเห็นห้องน้ำ น้องเตี้ยคือรู้ว่าเฮ็ดจั่งซั้น
ห้องน้ำมันก็
<laughs> เออคิดว่าบ่
มันก็คือกัน
คือกันบ่ อื
โดย
ม โดยโดยโดยอะทางน้องเตี้ยว่าเจ้าอยู่เทิงว่าซั่นเอ้า
โดย
เดี๋ยวเราถ้าเบิ่งนำกันว่าสิแม่นอยู่เทิงหรืออยู่ลุ่มเนาะ
โดย
เออ
มันบ่มีห่อมันบ่มีห่อหัวออก
เอาอย่าเอาอย่าเพิ่นเจาะเอาบ่
เจาะบ่ได้ปูนบ่แข็ง
เอ้าก็สวรรค์จวดจวดจวดแล้ว
บ่ได้ดอก
บ่ได้บ่ เอาแขวกัดน่ะบ่ได้บ่
บ่บ่ได้พอดีเขียวหล่นบ่เลย
แขวหล่นเบิด <laughs>
อืมยังเป็นคนเขียวเหียนดอก
เหียนกันเหียน ให้แขวจะออกอีกบ่แขวนะ
ฮะ
ออกบ่จักเล่มละ
อะไร
ฮะ
เขียวเขาซ่อน
ยังควยอีกอยู่บ่มีควยอีกบ่ เบิดแล้ว
โดย
อืม
มีแต่ตัวนี้มันเจ็บไหม แล้วก็ตัวนี้
ให้บ่เอาให้บ่ มาปิดกวบเลย
นี่ตัวนี้
ควยแล้ว
ตรง
ยังแน่นอยู่เนาะ
ควยหน่อยหนึ่ง
ควยนิดนึง
เลย
เออล่ะ
ควยหน่อยหนึ่งแล้วเขาบอกเอาออกแล้ว
บ่อยากเอา
เดี๋ยวไว้
บ่โยกบ่โยกไปโยกมาแขวว่องเด้
อืม
เออ <laughs> ปะปะขึ้นเบิ่งเทิงเฮือนว่าอันอันท่อเฮาหายแล้วจักบ่เบิ่งดูหะ
บ่หาย
เล็กเล็กน่ะหายแล้วจักนำในท่อน่ะเบิ่งดูหะ มีคนมาลักไปแล้วจัก ขนาดปูนยังหายเลย อื
อืม
มโอ้ พี่น้องเอ้ยโห
อื ม อืม
ไปขึ้นก่อนอีหละ ให้ทางน้องเตี้ยขึ้นก่อนพี่น้องเนาะ โอ้หักแล้วหักแล้วเนาะ โอ้ ยังว่าน้องเตี้ย
บ่เห็น
เบิ่งดูฮะส่องเบิ่งดู จ้าจ้ะ ยังเหลืออีกเส้น
บ่เห็นสักอัน
ฮานหายแล้วบัดนี้ เห็นบ่มาว่าแล้วมีคนรักแล้วจัก
บ่มันอยู่ในปูนนั่นนะพุ่น
แม่นบ่
โดย
เออ
เขาใช้น้ำมันหาเดียว
เฮาเชื่องมื้อนี้เพิ่นคือฮู้
น้ำของน้ำ
เฮาเชื่องมื้อนี้เพิ่นคือฮู้ว่าอยู่หั่น
ฮึ
ให้บอก
ว่าไม่ใช่หรอ
อ้าวเพิ่นคือฮู้ซะ
หึ
ว่าเท่าก็ยังคือเก่าบัดนี้
โทยังคือการสบายทางนั้นบ่มีผมจูลุมบ่
เออ
อาปูนอัดเดี๋ยวดิ
โดยโดยโดย
มันก็บ่เห็นขาดอาปูนอัดเจ้าเจ้ายังบ่เห็น
แม่นบ่
โดย
โอ้ หาแล้วหาแล้วเนาะท่ออันเล็กหายหน่อยพอดีว่าทางอ้ายสร้างเพิ่นเอาลงไปเฮ็ดก่อนเทคานหน่อยเนาะ
อันนี้พลอยแม่ตู้เขาออกมาเลยพลอย
เอ อ หาแล้วหาแล้ว
แม่พลอย
โอ้ หน่อย
พลอยแม่ตู้หาซื้อ
อืม
อืม
ให้ปาสิปัดเฮือนบ่ให้ปัดดูหะ ปัดเป็นอยู่บ่ปัดเฮือนงามน่ะน้องเตียน
เป็น
เป็นอยู่บ่ โอ้น้องเอ้ยโอ้ ฮ่าเด้อ โอ้หักแล้วหักแล้วโอ้ เออคือว่าแล้วมันอันนั้นเนาะน้องเตี้ยเนาะมันขี้ฝุ่นเนาะ
เลย
อืม ปัดทำความสะอาดพี่น้องเอ้ย ปัดลงตารางก็ได้น้องเตี้ย เดี๋ยวเราจังค่อยเก็บ
อืม
เก็บเอาไปจูดเนาะถ้าว่ามันหลาย
เอ้า
อืม หักแล้วหักแล้วทางน้องเตี้ย เออ มื้อนี้ก็ยืม ยืมไม้ทางบ่แสนมาใช้ก่อนพี่น้องเอ้ยพอดีพอดีว่า <coughs> มี เอฟ ซี หลายท่านพี่น้องเอ้ยเนาะ บอกว่าเอาไม้ใส่น้องเตี้ยแหน่ว่าซั่นอยากได้ยินเสียงน้องเตี้ยชัดๆเนาะ
ตู้
ก็ต้องกราบขอโทษขออภัยพ่อแม่พี่น้อง
ปุ่ม
เอฟ ซี เบิดสุผู้สุคนพี่น้องเพราะว่า อ่าทุกสิ่งทุกอย่างเนาะที่ว่าสลีมีก็
ปุ๊หาไว้ถึงก่อน ไปไปซะดิ
บ่บ่ทันได้มีเด้อพี่น้องเอ้ยเนาะว่า
ปุ๊หาไว้ถึงตะกี้พ่อแม่นั่นนี่
อาจจะเป็นไม้กันสั่นหรือว่าไม้พี่น้องเนาะ ว่าจะได้ก็ทันได้มีงบประมาณเนาะพี่น้องเอ้ย จะห้อยเองเอาไว้ล่ะห้อยสูงแท้
หอยเทิงตะกี้หอยอยู่พี่
เออเอาๆๆพี่น้องเอ้ยเนาะ ไม้ไม้ยังหายไม้ยังคือเก่าบ่ลงเที่ยไม้ก็หายจักไม้แป้นบ่คือบ่เห็น
ตู้ชงขึ้นอีกแล้ว ไม่แป้นอยู่รุม
หึ
ไม่แป้นอยู่รุม
อยู่ลุ่มบ่
โดย
เออจักเซนตะกี้น่ะ
หึ
ไม้แป้นจักจักจักแผ่นตะกี้น่ะ
หก
หกแผ่น
โดย
ไปนับเบิ่งดูว่าแม่นบ่หกแผ่นน่ะ
เห็นบ่
แม่นบ่ ลงไปเบิ่งดูฮะ
มันน่ามี
ไปๆลงเบิ่งก่อน
มันมีสี่ขาง
เออ
สองสี่ สี่ หกแปด
เออลงลงได้ละ ลงก่อนลงก่อน เดี๋ยวว่าลงน้ำหลัง โอ้ยน้องเอ้ย ทางน้องเตี้ย มื้อนี้ก็ วันเสาร์น้องเตี้ย
โดย
มื้ออื่นมื้ออื่นเจ้าสิมาอีกบ่มื้อนี้
มืออื่นบ่ฮู้
มื้ออื่นมามื้ออื่นมานำบ่าวอีกบ่มื้อนี้
มีมีแปด
ฮะ
จะเอามากะมา
บ่อยากมาเบิ่งอันห้องน้ำใหม่บ่ ฮะ
เออ
บ่เล่นอีหล่าจังปากมือนะ
บดเจ็บ นี่
เออ
ชักดาก
เฮ้ยอย่าไปเฮ็ดแต่ปากมือ
มีแปดอัน
อืมนับเบิ่งดีๆใช่บ่ใช่เจ้าว่าหกซะ
แปด แปด
แหน่
อันนี้มันมีสามคางนะ สี่คอง
พอดีเป็นแปดแผ่น
โดย
อืม
ที่เหลือก็อยู่นี่เบิดเลย
ที่เหลือก็อยู่โต๊ะเบิดเลย
อืม
เออบล็อกเจ้ายังคือเก่าอยู่บ่บ่ได้หายบ่
บอกคือเก่า
ยังคือเก่า
โดย
อืม คักแล้วคักแล้วพี่น้องเนาะ มื้อน่าจะ อ่ามื้อนี้จะเป็นทางยกเฮือนอ่าของ
อ่า
เอื้อยหล้าเด้อพี่น้องเอ้ยเนาะมื้อนี้ก็สิ
ยุกเพื่อน ยุกเสา
อ่ายกเสาเนาะบ่ผิดพี่น้องเอ้ย
<laughs> ยุกเพื่อน
อ่า <laughs>
ก็ยุกไว้แหละเนี่ย
เออ
<laughs>
ว่าบ่ผิดว่าก็ว่าผิดว่าถูกแหละเนาะพอดี
อ่า
ตื่นเต้นทางน้องเตี้ยพี่น้องน้องเตี้ยพี่น้องว่าห้องน้ำใหม่ อ่ายกยกเสาพี่น้องเป็นมื้อยกเสาของเอื้อยหล้าเด้อพี่น้องเอ้ยมื้อวันอาทิตย์เนาะขึ้นเก้าค่ำ อ่าแรมเก้าค่ำบ่ขึ้นแล้วมื้อนี้
อู้อะไรนะ
อ่าบ่าวสาลีก็สิได้มาแต่เช้าๆในมื้อนี้พี่น้องเอ้ยเพราะว่า
นี่ อาจารย์
มากะเกียมเนาะยกเสาช่วยทางเอื้อยเพิ่นพี่น้องเอ้ย
นี่
อ่าโต
อาซาลิเมียว
จะอาบได้บ่น้ำอีกล่ะ
อาดาว
อาบได้
โดย
บ่แลงมื้อนี่อาบอีกบ่
บอก
ว่า
เน่า
จังสิหนาวเย็นจ้อยสิว่าหนาว น้องนมซำว่าตะกี้ซำซำน้องเตี้ย
นี่อ้า
ซำว่าซำน้องเตี้ยตะกี้น่ะบ่าวบ่ได้จักหนาวเด้
นี่ ไผก็สิบ่จัก
เอ้าบ่าว
ก็บ่จักคือกันแหละเฮามันน้อยเด้
น้อยใช่เป็นสาวเพลง เอ้ย
<laughs>
เป็นสาวแล้วยังว่าน้อยอยู่ เอ้ย
อ่า น้ำกอมือนะ
เออจะจั่งใดมันเจ็บเลยนั่นล่ะ
อ่านี่ดังเลย
เอ อ
ตืดตืด
มื้อนี้ก็
ปอแสน
มากับบ่าวแสนคือเก่าเด้อพี่น้องมื้อนี้ก็ได้ พอดีว่าทางบ่าวแสนเพิ่นอ่า อ่าตัดคลิปอยู่พี่น้องเนาะ
นั่นนั่นนั่น
อื ม
อ่า อ่า
เอามันเอามันแทงอีหลีเด้อฮะจั่งใดบัดเจ็บนะฮะ
อ้าว no no
อ่า มื้อมาเบิ่งห้องน้ำใหม่เด้อมื้ออื่นเด้อ มาเบิ่งช่วยเพิ่นเด้อ
นี่นางออก
โอ
นางออกเลย้
คักแล้วคักแล้วน้องเตียน
มาซะดิ นางออกเลยเฮ้
อืม อ้ายเพิ่นเฮ็ดไวดี อ้ายเพิ่นขุดเรียบร้อยว่าแซ่นี่
โอ้ย
เอาสบายดีเด้อทางบ่แซนพี่น้องเอ้ย
โอ้ยเนาะเอาลงเละเลย
พอดี
ยังไว้เท่นี่
ไวเด้อทางอ้ายเพิ่นขุด
ต่างเอ้ยเนาะสบายดีเด้อพี่น้องเด้อ
โดยโดย ผู้ระวังให้ตกเลยล่ะเจ้าอย่าไปใกล้เด้อตกเด้
อ๋อที่โถ ย สร้างรถเอ้ย <laughs> เดี๋ยวเห็นได้ไหนเห็นนี่คือไว้แท้
ปานนั้นเฮาว่าสิปัญหาว่าดินมันสิแข็งบ่ติแต่ทางอ้ายเพิ่นเฮ็ดเรียบร้อย
หนึ่ง อ้าว
บ่ข้อยข้อยข้อยตะกี้กี้ว่ามีแต่อันก่อนเทคานซื่อๆมันมาบ่เห็นกองดินกองจนเทินอยู่
บ่ได้กับเพิ่นเทคานเด้อให้มันแข็งแต่เพิ่นขุดตัวนี้ท้า
สามล้อเนาะ
อ่าขุดตัวนี้ท้าแล้วบัดนี้
อืม
คนแรกก็
ขุดแล้วแล้วก็บัดนี้มื้ออื่นนี่เพิ่นสิมาก่อบัดนี้มื้ออื่นมื้ออื่นลุกพุ่นมื้ออื่นนี่
เอาลง เอาลง เอาลง
หากมื้อนี้ทางอ้ายเพิ่นสิเข้ามาเฮ็ดอยู่บ่ว่าซั่น
เอ่อเพิ่นก็อาจจะเฮ็ดยุกยุกตัวนั้นแล้วเทอมไว้
เอาจู จูจูตุ่ม
อ๋อ
ก็อาจจะได้เครื่องมืออยู่หั่นแล้วก็มาเฮ็ดพี่ต่อ
อ๋อ
ไปโคบ
โดยโดย อันดินตัวนี้ก็ส่วนเขาใส่นี่เลยเนาะ
ว่ามันก็สิเดือได้นี่ละ
ไม่หยังอันนี้
ได้อยู่นี่กะ
<laughs> พอดีเลย
พอดีพอดี
เนาะ โอ้
จวดดีเนาะ มาวันนี้เดี๋ยวลงเรียบร้อยเลยบ่
ตะกี้ <laughs> กี้เห็นท่อแล้วอย่าใกล้แล้วน้องเตี้ย
อื ม
เออ
แน่นอนดีๆเนาะ
ไวจวดจัดดีพี่น้องเอ้ย
สองทอดทำไมสิลงเหรอ เอาแจบคักปานยัง
พอดีเป๊ะเนาะ
เลย บ่ดินนี่ก็หาเขาก็เอาลงแล้วยังจะเอาลงอยู่เลย
บ่แซน
ลงกะบัดทั้งอ้ายเพิ่นพุ่นแหละ
อัน ถ้าเอาทานมานี่หา
อ่าจัดการเองเนาะบ่ยากดอก
มาเมื่อใด
ฮะ
ทานใส่ห้องน้ำเลย
ทาน ทานจะทานจังว่าเด้อเนาะ ใส่อยู่บ่ทานกะ
ใส่ ใส่อยู่บ่
ต้องใส่
เอาระวัง
ขาดได้เลยอ่ะเสียขาดน่ะ
นี่นี่
เออมานั่งมานั่ง
อย่าจับ นี่มันอยู่ในนี้กัน
นี่มานั่งอยู่มาอยู่นี่
มันกำลังขึ้นในเลือดเลย
ทาน เจ้าสิใช้ทานบ่น้องเตี้ย
ใส่ ใส่อยู่แล้ว
อืม
ใส่ก็ใส่แต่ว่าแต่ว่าใส่ก็ ใส่ก็ได้ใส่แล้วก็จะเอามาให้สร้างเพิ่นมันบ่ได้ปิดง่ายดอกได้
มาพี่น้องเตี้ยมาพี่
เพราะถ้าเพิ่นถ้าเพิ่นตั้งหัวส้วมอย่างเรียบร้อยพู้นเพิ่นยังปิด
ท่อน่ะอาจจะเอาอยู่เทิงไปเฉลี่ยว่าใช้ทั้งลม
ไป
ท่อ
ท่อใด
ท่อ
ท่อใด
ท่อเอาหน้ามานี่ แล้วว่าว่าใส่ทั้งลุ่ม
น้องเตี้ยสงสัย
สร้างรูปแบบใด
เจาะทั้งลุ่ม
บ่อย่างกี้ว่าเจาะเจาะใส่ท่อนตัวตัวที่ตัวที่สามนี่บ่วะ
เออเพิ่นก็สิเจาะแค่นี้
อ่าน้องเตี้ย
เจาะลงอยู่นี้
อืมอืม
แล้วก็ท่อทะลุพุ่นเพิ่นยังสิมันมีวิธีเฮ็ดอยู่แล้วบ่ได้น่ะ
เออน้องเตี้ยว่ากายกาดถึงเลยว่าซั่น
อื
ไปไปกะเทิงเนาะ
ม อืม
<laughs> เออ
ฮะ
น้องเตี้ยว่ากาดถึงว่าซั่น
มันก็สูงเติบอยู่นี่
อ่านพี่น้องเอ้ย
มันก็สูงอยู่พอดีแหละดินนี่มันก็มันก็สิพอดีชักลงมาสิเลย
พอดีเนินเนินลงมาเลยเนาะ
เดินเดิน เดินลงมาสิเลย
แม่น ก็ถือว่าเหมาะเจาะเลย
เออเพิ่นมีวิธีใช้ของเพิ่นแล้วบ่ได้
แม่นแม่น
เออ แล้วพอดีเลยเนาะห้องน้ำก็บ่ได้ใหญ่ได้กว้างแบบพอดีเลย
อืม พอดีพอดีพอดีงามเนาะบ่แซน
มื้อนี้เพิ่นก่อมื้อนี้ มื้อนี้ข้อยสิซื้อ ช่องลมมาพร้อมกับอันแต่บ่ใส่ก็ยังได้นะช่องลมก็ได้
เพราะว่าเราบ่ได้อันอันนั้นบ่ตีแป้นลมบ่
เออ มันมันห้องน้ำเรามันโล่งอยู่แล้วมันบ่ได้มี <laughs> มันบ่ได้มีว่ามันบ่ได้แจบเด้
โดย
เออ
ไวดีเนาะ
ไปไวพี่น้องเอ้ย
กี่กี่ว่ามีแต่อันเทคานนี่ซื่อๆพี่น้องเอ้ย
เนาะมามีแบบอารมณ์เพิ่นที่ข่อยคิดว่าโอ้คนรักเขา
<laughs> คือเป็นแปลนบ่
แปลกเนาะ
อ่าเด้อเนาะ ไวดีผู้จวดจ้าดดีเนาะ เฮ็ดทางอันน้องโมเพิ่นอยู่บ้านนี่บ่เนาะคือเงียบแท้
บ่อยู่
บ่อยู่บ่
สร้างให้เพิ่นสูบน้ำบ่นี่แหละเนาะน้ำยังแต่น้ำแหละบ่สะดวกปานใด
แต่ว่า
อ๋อ
แต่ว่าห้องน้ำแล้วเนี่ยต้องต้องได้เจาะน้ำบ่ว่าซั่น
ฮะ
เนาะเนาะธรรมดาเด้เนาะมันน่ะก็มีงบ
แต่เรื่องงบนี่
มีงบก็เจาะบ่ได้คือเก่าเด้
แต่เรื่องงบประมาณนี่ยังทันได้มีเนาะ อือโถ่
มื้ออีกแล้วมื้อนี้เนาะ
จวดจ้าดอีกแล้วพี่น้องเอ้ย
<laughs> มื้ออีกแล้วมื้อนี้พี่น้องเอ้ย เออเตี้ยเอ้ย
การเครียดอีกแล้วน้องเตี้ย
มามาแต่สร้างเฮ็ดเวียกติ
ตอนนี้คือว่าแล้วเราก็ คาเวียกคางาน หลายหม้องหลายบ่อนเลยเนาะ
แม่นพี่น้องเอ้ยเนาะโอ้ย
แต่ว่ามื้ออื่นเราก็มานี่ได้ละมื้ออื่นน่ะสิได้มาแต่เช้าเลยเนาะ
แม่นมื้อนี่ มื้อนี้สิมานี่ได้มื้อนี่ มื้อสิมานี่ได้มื้อ
เจ็ด หก แป
อืม
ด
หันแล้วหันแล้วพี่น้องเอ้ยทางน้องเตี้ย ไกลแล้วเนาะ
เก้า
ฮะ
สิบ
ดีใจบ่น้องเตี้ย
ดีใจ
อืม ดีใจเนาะจะได้ห้องน้ำเลยเนาะ
เลย
แล้วครั้งแรกทางน้องเตี้ยก็ได้พี่น้องเอ้ย เอาจังไดก็ทางว่าก็สิได้จบคลิปลงเพียงเท่านี้เด้อน้องเตี้ยเนาะ เอาสำบายเด้อสำบายดีเด้ออีหล่าเด้อสำบายดีสำบายดี
สบายดี
เอาพี่น้องเอ้ยเนาะกะตอนนี้ก็สิได้อำลาไปก่อนพี่น้องเนาะ ผิดพลาดประการใดขอโทษขออภัยพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิดสุขุสุคนพี่น้องเนาะ อ่ะคำลำลงแรงเนาะก็ต้องลาพี่น้องไปก่อนเด้อพี่น้องเอ้ย ก็สิได้กล่าวคำว่าสบายดีสำบายดีพี่น้องเอ้ยเนาะ